กราบสวัสดีครับพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็พบกับช่องพรานปลาเจ้าพระยาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ตกปลาแม่น้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้มาตกปลา คลองเปรมประชากรพี่น้อง มาในรอบหนึ่งเดือนครับพี่น้องเอ้ย เวลาเครื่องมือครับ กามาตามรุ่นตามเชียร์กันเลยครับว่าสิมีโตมีปลานิ่นให้ พี่ๆนานาได้เบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้ปลาลงเบ็ดไปไม้แรกครับพี่น้อง คลองเปรมพี่น้องคลองเปรม นี่ครับผมบรรยากาศ
สวัสดีครับผม
เออมากับเด็กปั่นคือเก่าผมวันนี้นานๆจะมาที
แจวแจวแจว
ในรอบหนึ่งเดือนใช่ไหมเป็นบ่
เดือนกว่าแล้วมั้ง
เดือนกว่าแล้วเรามาได้ออกมาตกปลาเลยพี่น้อง วันนี้มาเล่นปลาข้อพี่น้องเอ้ย ตามรุ่นตามเชียร์กันเลยครับว่าสิมีปลานิ่นไซโบให้พี่น้องเบิ่งบ่พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เอาละ ปลายังพี่น้องมาเนี่ย เบิ่ง โอ้ มาพี่น้องมัน เดี๋ยว โอ้ ยอดเลยเว้ย แท้ เอาแล้วพี่น้อง ฮึบ มานบ่มานบ่ ปลายังวะ ปานเปล่าปลาอะไรครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้หางแดงใจวายวะเดี๋ยว เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับ มีไส้ป่ะพี่น้อง โอ้ผ่านเปล่าเฮ็ดละ เบิ้งมานี่เป็นจังไดปลายังพี่น้องปลานิลเหรอ ใส่มาเบิ้งโอ้ใส่งามๆพี่น้อง สุดยอดแจ๋ว สวายหรือเปล่าอุ้ยเอาเลยพี่น้อง อ๋อหมดนี่ผ่านเป่าจัดได้พี่น้องเด้อ ผ่านดาวเปิด เปิดหัวให้ ปลายังอีกละบานี่ ปลายังอีก โอ้ปลานิ่นใส่โล่เลยพี่น้องแจ๋ว จึ๊กอุ้ยเอาอีกแล้วพี่น้อง อ้าทุกคนหมดนี่ เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว โอ้มันนี่ตะเพียน ใช้ครึ่งโล เอาเลยพี่น้อง ลุยแล้วลุยแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปยัง โอ้ปลานิ่นใส่โบอีกแล้วเดี๋ยว อยู่วะนี่ พานเป่าเห็ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้เจือกมาจิ้วๆเว้ย ไปยังไปยัง ไปยังปลานินบ่ โอ้ตะเพียนมานี่ โอ้โหใช้โบ้แจ๋ว เอาเอาแล้ว เอาตีไปว่าท่านใดเอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โหมือนี่ พานเป่าเพิ่นว่า มวนกุบพี่น้องมวนกุบ โอ้โหโอ้ โอ้ตะเพียนไว้ตัวงามๆครับ เอาเลยพี่น้อง จัดอีกแล้วพี่น้อง วึบ เออเซียนเป่าเฮ็ดอีกแล้วพานเป่าเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง เออมันอยู่ผู้เดียวเพิ่นมื้อนี้ ไปยังวะ เอาอีกแล้วคันนี้อีกแล้วคันซ้ายมือสุดเซียน อู้ตะเพียนใส่งามครับพี่น้องแจ๋ว เอาตีปุ๊บวัดปั๊บ ม้วนปุ๊บพี่น้อง อยู่วะ มายังล่ะ ฮะ โอ้ อะไรแรงจังมาสองตัวหรือเปล่า โอ้ยหางแดง มัน อืม อืม อ๋ออ๋อพี่น้องพี่น้องมีไซแน่นอนโอ้โห โอ้ โอ้โห อือหือ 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 ใส่รู
มีไส้บ่พี่น้องมีไส้บ่
แจ๋ว แก้ว แห้งพี่น้องเปลี่ยนป่า
อื้อฮือ
ปลานิ่นบ่พี่น้องปลานิ่นบ่
โอ้โฮ
โอ้
ดึงจน
ยอดครับ
โอ้โฮ อื้อฮือ อื้อฮือ
ครับพี่น้อง นี่ก็ สามสี่โมงเลยพี่น้องเอ้ยมันก็ตกปลาเครื่องมือมันนี่ก็มันคือเก่าพี่น้อง กะ ที่เป็นไม้สุดท้ายแล้วครับพี่น้องมันนี้ พอได้รุ่นกับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง ตัวปลาครับผม ว่าที่ได้หลายบ่หลายพี่น้อง ลึกผมอุ้ยนี่ครับ พอได้กินพี่น้อง ที่ได้จากโลมัน ได้โลซีครับพี่น้องมัน ก็ตกปลาเครื่องมือครับผม ก็ ตอนนี้ถือว่าบ่เหงาครับพี่น้อง เอาไว้โอกาสหน้าว่าสิพาไปตกหมองใดก็ สิลงให้พี่ๆน้าๆได้เบิ่งครับผมโอกาสนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ